มักแล้วพออีหลอเด้อพี่มักแล้วพี่อีหลีเด้อพอซื้อได้บ่ขอถามสักคำ
พอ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  พอ
ค่ะ
ตามนั่นล่ะบ่ได้จักบาทจะไปลองหลายปานนั้นลูก
มันมีสองเพลงไหมคะมักบ่าวฟังลำกับมักบ่าวฟังลำมันซื่อเดียวกัน
หน่อยจักบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ มักบ่าวฟังลำเฮ็ดจังไดล่ะ
มักแล้วบออีบอแล้วพี่ยัง
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำน่ะหล่อดี ดังหน้าเวทีมาดีและหุ่นแมน
โอ้
ไม่ใช่
ย ลองเพลงไหนก็มาถึงจักเชียวเว้ย
<laughs>
ลองมึงก็ดูลองมึงดูเอาลองมึงดู เอาลอง หนีกวดสมาธิหลานคอยเอา
สวัสดีค่ะ โอ้ยเอาไหม
ค่ะเอาเริ่มไม่ลูกหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาน้องอาอายด้วยจ้า
เสียงพี่น้องบ้านห้อง
ฮะ
ขอเสียงพี่น้องบ้านห้อง
สวัสดีค่ะเอ้ยเอาไหม ขอเสียงพี่น้องบ้านห้องที่แน่จ้า ย่าคะ ลองพูดบ้านนี้เป็นภาษาเลยสิคะ
ไม่เอาค่ะ บ้านฮองฮี บ้านฮองฮี
ฮะ
อำเภอยางตลาดลูกพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอยางตลาดค่ะ
อำเภอยังก่อ
ยางตลาด
อำเภอยางตลาดว่าเป็นยางตลาดนะลูกพี่น้องอยาวาหลานได้หลานเกิดไม่เยรุ่นครับบ่หูจัก
ค่ะ
อำเภอยางตลาดพระบาทพองผ้าวาบ่